พ่ออยู่ไหนพ่อพ่อ
จ๊ะเอ๋
มัน
ผ้าม่าน
ทำ
ผ้าม่านจ๊ะเอ๋
ทำมัน
ผ้าม่านผ้าม่าน
ทำมัน
ชินจังอยู่ไหน จ๊ะเอ๋
ได้ยินข้าวเหนียวชินมา
ยาบาบา
ครับ
ยาบาบา
ครับผม
ยาบาบา
ครับผม
ครับ ดวงอาทิตย์ ครับ
เออใส่รองเท้าพ่อนะมาเลยมาเลยมาเลย มานี่มานี่ถ่ายถ่ายรูปให้ยายนี่ดูหน่อย
กดดนตรีแล้วครับ กดดนตรีไง เล่นเพลงอะไรครับ
นี่ชีเล่นอันนี้นี่
โอ้ย
เอาเออจะเต้นสู้กันอีกแล้วเหรอ ชักปูเต้นแล้วโอ้ชอบชอบใจมีความสุข ต้องมีความสุข
กระทิง ทิง
กระทิง
เดี๋ยวยิ่งน้อยใจลูกนะแม่บอกให้ลูก
กระทิง
กระทิง หมาบ้านคุณปู่ชื่ออะไร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ของลูก
ขอบคุณครับอ่ะเกั่ง
ขอบคุณคร บเก่งมาก
อ่า
ไปเปิดที่บ้านบนเนอร์ห้ามเปิดเด้อนะ
เปิดปีใหม
โอ่
คุณเปิดบ้านกรุงเทพโน่นั
้ของขว ญ
ขอบคุณคุณย่ามากเลยครับ
ฝากแม่ไว้
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อืม
โอ้
โบ
เปิดเปิดเปิด
พ่อเปิด
เปิดเปิดเปิด
อะไรอ่ะ
เหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ลูกหลวงแต่รู้ว่าเหนียวอ่ะ คำแรกคือข้าวเหนียวนี่มันถูกต้องนะน่ะ
รู้จักเหรอครับ
ไม่ให้
อืม
ไม่
ย่าห่อให้ลูกอ่ะลูกแกะเองเลย
เปิดดูซิข้าวเหนียวมีไหม
ดูสิ กับจิ๊บน่ารักเหมาะกับชินเลย
อ่า พ่อเปิดแล้วพ่อเปิดเลยของลูกของลูก
คืออะไรครับ
เปิดดูซิ
ไม่เปิด ไม่เปิดไม่เปิด
นี่ไงอ่ะเนี่ยแม่เปิดให้อ่ะอ่ะลูกดึงขึ้นมา
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้โหเปิดแล้วสองมือสองมือลูก
อะ
อ่ะ เจ
อื
อะไรอ่ะ
ม
อ่านก่อนอ่านก็ไก่ก่อน
เดี๋ยวย่าย่าเขียนอะไรให้ลูกเนี่ยย่าเขียนอะไรให้ครับ
เอาส่งไปให้พ่อถ่ายดิ
ฝากหลานชายชิน
อะไร อ่า
อะไรนะ
อืมพอดีเลยอ่ะ
วันนี้วันนี้วันสามเอ็ด
อ่า
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งวันนี้
ก็เดี๋ยวก็ไปวัดกัน